สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภ สถานการณ์รอบๆตัวนะคะ ไม่ได้เจาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีกรกฎ สำหรับมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน แต่เกิดเดือนกรกฎาคมก็สามารถยึดชาวกรกฎได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กับการดูของมายู เจ็ดเก้าเก้า นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าซีเรียสนะคะ ก่อนอื่นนะก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกที่เข้ามาโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎ นะขอให้ท่านทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของมายู เจ็ดเก้าเก้า มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มีแต่ความร่ำรวยมีแต่โชคลาภเงินทองเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยนะคะสำหรับชาวกรกฎในปีใหม่นี้นะ นะปีใหม่นี้ยังไงก็ตามนะคะชาวกรกฎนะ ก็อย่าไปอะไรมากมายกับชีวิตนะคะคนเรานะ มีทั้ง ทุกข์และก็สุขนะคละกันไปนะเหมือนกับกราฟชีวิตคนเรามันก็ขึ้นขึ้นลงลง ช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะก็คงจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย นะคะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ แต่ก็ถือว่านะยอมเหนื่อยแต่ตัวเองก็ประสบความสำเร็จนะคะชาวกรกฎ ในบางท่านอาจจะเหมือนกับว่ามีความผิดหวังมีเรื่องทุกข์ใจอ่ะที่มันติดยืดเยื้อกันมาเนี่ย นะเหมือนกับว่ามันติดขัดไปซะหมดนะนะคะ ไม่สมความตั้งใจเลยแต่ต่อไปนี้มันจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ต้องกังวลนะคะชาวกรกฎ เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือทานศีลภาวนานะคะ นะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มันไปให้มันไปอย่าให้มันมานะคะ นะถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องทุกข์ใจเหมือนทำอะไรอยู่คนเดียวนะแต่ชาวกรกฎเป็นคนที่เข้มแข็ง นะเราจะมองเรื่องงานนี้ก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของงานคุณหางานมีโอกาสได้นะคะคนที่ตกงาน ที่กังวลมายืดเยื้อนะ คุณมีโอกาสจะสำเร็จแก้ปัญหาทางด้านการงาน แก้ปัญหาทางด้านการเงินเกี่ยวกับงานนี่แหละได้สำเร็จนะคะ นะคะ ไม่ต้องไปกังวลโดยเฉพาะเจ้าชะตาที่เป็นทุกข์เหลือเกิน นะ เพราะฉะนั้นแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะ จะได้มีความสุขนะคะ นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสหางานได้ คนที่ทำงานอยู่แล้ว คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แบบ แบบประเภทที่ว่ามีความสำเร็จนะ อย่างที่คุณแบบเร่งด่วนนะ ก็คือปุบปับมอบหมายหน้าที่การงานให้คุณไปจัดการอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามองในลักษณะของการลงทุน คุณลงทุนได้เลยนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะ แต่ว่าลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วคุณจะ มีความสุขนะคะ ในการที่จะลงทุนทำกิจการของตัวเองเนี่ย ชาวกรกฎในช่วงนี้ แต่ว่า คุณอย่าเพิ่งแบบบุ่มบามนะ ค่อยเป็นค่อยไปดูสถานการณ์นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้มัน มันไม่ควรจะลงทุน แต่ว่าดวงชะตาของคุณสามารถลงทุนได้ แต่คุณต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นะคะ เอ่อ บางท่านอาจจะแก้ปัญหาการงานในลักษณะของบางท่านมีงานทำอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะ หรือกำลังที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องงาน บางท่านมีการเดินทางหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ย นะคะ อ่ะ เอ่อ ก็แก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะคะ ต่อไปคุณจะได้รับการยกย่องนะ มีหน้าที่การงาน มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี นะ หรือคนหางานมีโอกาสได้งานอย่างที่บอกนะคะ นะ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปทุกข์ใจนะคะ สิ่งที่ทำได้ดักมันไว้ก่อนก็คือทานศีลภาวนา เจ้าชะตาเป็นทุกข์มากนะ เพราะอย่าเป็นทุกข์นะ มันจะมีโอกาสได้สำเร็จอยู่นะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียง มีบุญบารมีนะคะ นะคะ เอ่อ คนยังเป็นคนที่แบบมี มีบุญบารมีติดตัวอยู่นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินก็ถือว่ายัง ยัง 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 ยังแย่อยู่นะ หมุนก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ นะ แต่ว่า เอ่อ เงินที่มาจากทางไกลนี่ค่อนข้างจะผิดหวังอยู่บ้างนะคะ สำหรับชาวกรกฎ นะคะ นะ อืม แต่ก็ถือว่านะ ถือก็ว่ามีโอกาสได้นะคะ อย่าไป อะไรมากมาย อย่างน้อยมันก็ได้นะ โดยเฉพาะเงินที่มาจากทางไกล เงินที่มาจากต่างต่างประเทศ หรือเงินที่ได้จากการงานจากต่างประเทศเนี่ย นะ คุณมีออกจะได้อยู่นะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตามที่คุณพอใจก็ตาม เนี่ย ทำให้คุณต้องแบบเหมือนกับผิดหวังอยู่นะ แต่อย่างน้อยมันก็ได้อะนะ หางานใหม่มีโอกาสได้ อย่างที่บอกลงทุนใหม่ก็สามารถลงทุนได้นะ แต่ว่าก็ดู ดู ดูลู่ทางก่อน ดูสถานการณ์นะคะ ควรจะลงทุนแบบไหน แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถึงแม้ว่าความสุขจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ชาวพระโส เอ้ย ชาวกรกฎเนี่ย หรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาลุมเราเนี่ย นะ กะว่าจะได้เงินมา มาภาระหนี้สินมันก็ไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะ สำหรับชาวกรกฎ แต่อย่างน้อยคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินนั้นมาอยู่นะ หมุนเวียน นะคะ โชคลาภนะคะ เรื่องโชคลาภก็นะก็ถือว่านะ ก็เอาพอเป็นกระแสนะนะอย่าไปตูมมากนักนะคะ นะคะมันยังยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ถึงขั้นอยากจะ ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าก็มีบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ถ้าซื้อไปมันจะไม่คุ้มทุนโดยเฉพาะโชคจากฟุกฟุกเนี่ยนะน้อยมากนะ แต่โชคจากการงานแก้ไขปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินนี่มีโอกาสได้ หรือเงินที่มาจากทางไกลอ่ะมีโอกาสได้แต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่พอใจอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ อ่าถึงแม้ว่านะ อ่า อ่าคุณจะมีปัญหาคุณเข้าหาผู้อุปถัมภ์ นะเขาก็อาจจะรับเรื่องไว้หรือก็ให้คำแนะนำไปแต่ว่ายังช่วยเหลือไม่เต็มที่ แต่ก็ขอเวลาขอโอกาสนะคือคือให้เวลาเขาน่ะเขาจะช่วยอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยปรับปรับไม่ได้พร้อมที่จะช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้แต่ว่ารับเรื่องนะ ผู้อุปถัมภ์เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของผู้อุปถัมภ์ในผู้ใหญ่ในที่ทำงานเพื่อน คนที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาคุณนี่แหละ รวมไปถึงพ่อแม่เลยก็ได้นะคะถ้าเกิดบางท่านนะคะ ก็เข้าไปได้แต่ก็ยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทันทีแต่อย่างน้อยก็รับปากอยู่ว่าโอเคหาทางลู่ทางให้ที่จะ หาทางช่วยเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ไม่ได้ ตัดไปซะเลยอะไรประมาณนี้นะคะ และอีกและอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องของความรักเนี่ยความรักของชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะ ช่วงนี้มันมีปัญหาการแบบมีทางเลือกนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ Mayu เจ็ดเก้าเก้าทำไว้ให้แล้วนะคะในลิงก์ข้างล่างนะคะ ในเรื่องของคาดการณ์ความรักก็ทำไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ เรื่องของคาดการณ์ดวงทั่วไปปีหกสี่ก็ทำให้นะคะ หรือบางท่านอยากดูแบบสิบสองนักษัตรก็ถามมาได้นะคะอยากรู้นะอย่างเช่นคุณอยู่นักษัตรอะไรช่วยจะรู้เนี่ยถ้าอยากรู้ก็ถามมาได้นะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ ในเรื่องของความรักมีความคิดความฝันอยากจะสร้างความสำเร็จในเรื่องของความรักเมื่อไหร่ความรักฉันจะลงตัวสักทีเมื่อไหร่จะต้องรอไปถึงไหน เออรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับความรักในบางในบางท่านนะคนที่มีคู่อาจจะถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวอยู่ช่วงนี้ มีความเหงามีความคิดถึงมีการรอคอย นะคะ อ่าแล้วก็คิดฝันอยากจะสร้างความสำเร็จในเรื่องของความรักการอยู่เป็นคู่ครองกันเพราะนั้นไปอยู่ไปดูรายละเอียดนะคะในข้อสองกับข้อสามนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะทราบดีความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะส่วนข้อสามความรู้สึกของคนรักนะ ไปดูได้นะคะ หาไม่เจอก็ถามมานะคะเดี๋ยวบอกให้ มีทางเลือกเหมือนกับการรอคอยนะ รอคอยอย่างมีความหวังกับคนรักนะคะ การฝ่าฟันต่อสู้เพื่อที่จะได้คนรักมา หรือการต่อสู้เพื่อที่จะประคับประคองความรัก นะคนรักของคุณเนี่ยนะรู้สึกเขามีความรู้สึกยังยังยังมีความสุขอยู่นะคะ ถ้าจะมองไปอีกแบบหนึ่งก็มีความสุขที่ได้ ที่ได้ ได้มีคุณเป็นคู่รักนะก็ได้หรือมีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ย นะมองเหมือนกับไม่ได้สนใจนะ นะคะ คือเขาสมหวังในสิ่งที่เขา ปรารถนาอยู่นะคะตอนนี้รู้สึกมีความสุขนะในมองลักษณะของคนรักนะ แต่การรอคอยของชาวกรกฎนี่มันทุกข์ใจเหลือเกินโดดเดี่ยวนะคะ บางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่อนะเห็นไหมจะขยายออกไปอีกแล้วเดี๋ยวมันจะยาวนะคะถ้าขยายออกไปอีกมันจะมีการเปิดไพ่มันจะไม่ใช่ดวงทั่วไปละนะเพราะนั้นไปดูเจาะรายละเอียดนะเอาเป็นว่าความรักใหม่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่ได้พบรักอย่างจริงจังสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่ก็รอคอยไปอย่างใจจดใจจ่อรอหรือมีความทุกข์ใจ นะคะหรือมีความคิดความฝันอยากจะสร้างความสำเร็จเรื่องความรักนะคะ ให้ประสบความสำเร็จมีความพร้อม จะจัดการในเรื่องของความรักได้อะไรประมาณนี้แต่ก็ยังมีปัญหาเข้ามาอยู่นะคะ ปัญหาเรื่องเงินบ้างยังไม่พร้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องบุตรบริวารนะคะคนอยู่ในอีกวัยหนึ่งนะคะเรื่องบุตรบริวารก็ นะบริวารนะสำหรับคนทำงานเนี่ย นะคะหรือบริวาร ของคุณนี่แหละนะอยู่อีกวัยหนึ่งเนี่ย ยังมีปัญหามาให้คุณ ได้ปวดหัวได้เหมือนกันนะคะ มีปัญหามาช่วยแก้ให้ช่วยแก้ไข มีปัญหาเข้ามาปรึกษาหารือนะจะทำยังไงอุปสรรคเยอะจังเลยหรือเข้ามาหยิบยืมเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคุณก็แย่เหมือนกันนะคะ หรือลูกหลานเนี่ยสร้างอุปสรรค สร้างปัญหาอืม นะอาจจะมารบกวนเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณเนี่ยนะแต่คุณก็ยังแย่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วยตัวเองก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปช่วยคนอื่นนะคะเอาตัวเองให้รอดก่อนในสภาวะช่วงนี้ นะคะ นะคะ นะ ก็ยัง นะคะ ต่อไปนะคะในอนาคตนะเออไม่ใช่ในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยลืมบอกไปเราจะดูระยะเวลาช่วงที่คุณเปิดดูนี่นะคะไปจนถึงประมาณกุมภา หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะเราจะมีการทำนายอีกครั้งหนึ่ง จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะทุเลาลงโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานคุณจะได้รับมีชื่อเสียงทางด้านหน้าที่การงาน คนที่ไปสอบหรือคนที่มีความหวังในเรื่องงานคุณจะได้อยู่นะคะ ได้ตำแหน่งที่ดีหรือการโยกย้ายก็ได้ตำแหน่งที่ดี นะคะ งานดีเงินก็จะตามมาเองนะคะช่วงนี้ก็ถือว่ายังหมุนเงินไม่ทันอยู่ แต่ก็ถือว่า อ่ะพอไปได้ไหวอะพอไหวอะนะ นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยอย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะบางท่านป่วยเรื้อรัง หรือป่วยที่แบบว่า ต้องดูแลรักษาอย่างเข้มงวดเนี่ยต้องอยู่ใกล้แพทย์ใกล้หมอเนี่ย นะหมั่นดูแลตัวเองนะคะ นะคะอย่าประมาทนะคะ อย่าลืมกินยานะอย่าลืมไปพบแพทย์พบหมอ นะคะ นะคะจริงๆแล้วช่วงนี้คนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ถือว่ามี ทรงๆตัวอยู่นะคะไม่ไม่ไม่อะไรมากมายแต่ว่าก็อย่าประมาทนะคะคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้ว ส่วนคนที่สุขภาพแข็งแรงก็ถือว่ายังยังดีอยู่ก็เป็นเรื่องปกติเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะรักษาหายได้ส่วนคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นโรคประจำอยู่แล้วต้องติดต่อหมอตลอดเนี่ยอย่าประมาทนะคะไปตามหมอนัดนะคะอย่าหลงลืม นะคะหรือบอกลูกหลานไว้หรือบอก เขียนไว้หรือตัวเองนะนะยังไงก็ต้อง นะคะ ไป รักษาตัวเองให้มันดีขึ้นถึงแม้ช่วงนี้มันอาจจะยังทรงๆมันไม่ได้ทรุดแต่ก็ระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ ก็ขอเอาใจช่วยให้ชาวกรกฎที่เจ็บป่วยอยู่แล้ว ดีขึ้น ตามลำดับนะคะในสภาวะต่อไปก็ถือว่าดีขึ้นอยู่นะคะนะคะก็ถือว่าดีขึ้น นะ สรุปให้กับชาวพฤษภเอ้ยขอโทษทีสรุปให้กับชาวกรกฎ <laughs> เพราะว่าเพิ่งจะดูพฤษภไปตะกี้นะคะขออภัยด้วย ชาวกรกฎก็ถือว่านะการงานก็เด่นนะ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับมอบหมายแก้ไขปัญหาได้นะคะในบางท่านแก้ไขปัญหาการเงินเกี่ยวกับงานจากต่างประเทศเนี่ยก็มีโอกาสแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ การลงทุนมีโอกาสลงทุนได้แต่ก็ต้องดูลาดเลาก่อนอย่าเพิ่งตูมลงไป เกณฑ์การลงทุนก็ประสบความสำเร็จอยู่แต่ก็อย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจแบบ ดูดีๆนะคะก่อนที่จะลงทุนว่าเราทำอะไรมันเหมาะไหม นะ นะก็สามารถทำได้อยู่แต่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะคุณจะมีชื่อเสียงในทางด้านหน้าที่การงานอยู่นะคะ นะคะคนที่ไปสอบมีโอกาสได้ นะคะ อืมทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญแต่ละคนด้วยนะคะบุญกรรมคนทำมาไม่เท่ากันนะคะ นะคะช่วงนี้ชาวเอ่อชาวกรกฎอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจหนักใจอยู่นะบางทีอยู่คนเดียวทำอะไรก็ทำคนเดียวหาคนช่วยเหลือเนี่ยโดยเฉพาะหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ ไม่ไว้ใจใครเลยต้องจัดการเองมันเลยทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าคุณมีคนที่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะแต่คุณยังคุณไม่มั่นใจว่าเขาจะช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหนหมายถึงไหว้วานเป็นธุระอะไรเนี่ยนะ นะคะก็พอไหวอยู่นะคะ ส่วนผู้อุปถัมภ์ก็รับเรื่องไว้แค่นั้นน่ะแต่ยังไม่ได้ตกปากรับคำจะช่วยอย่างจริงๆจังๆแต่สามารถที่จะเข้าไปพบได้นะคะ นะโอเคนะคะสำหรับการทำนายชาวราศีกรกฎก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันนะคะเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปอยู่นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ